สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับเสียก้ารถไถมือสองเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราอยู่ที่ร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์นะครับวันนี้เรามีรถมานำเสนอนะครับผมเป็นรถไถรุ่น L5018 นะครับลูกค้าเข้าใหม่2รายการนะครับแล้วก็ L4708 นะครับคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับยังไม่ได้ล้างเลยนะครับลูกค้านะคันนี้นะครับ สวยๆเดิมๆเลยคันนี้L4708 ปี 2554 นะครับคันนี้นะลูกค้านะ มาพร้อมกับใบมีดดันดินหน้าแล้วก็ผ่านหลังนะครับเป็นผ่านพวน5นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวการทำงานให้ดูก่อนนะครับแต่ว่าเครื่องนี่เดิมนะครับเครื่องดีนะครับแต่มีรอยนิดนึงก็คือมีรอยกระทะที่ลูกค้าเขาดามกระทะมานะครับเนี่ยครับก็น่าจะ คันนี้ถูกเลยนะลูกค้านะเปิดมาแค่ราคา355,000 บาทนะครับนะ 355,000 บาทนะครับเอาเซตนี้ไปเลยนะครับใช้งานได้นะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันนะครับนี่ คลัตช์ยังไม่มีรอยแกะเลยนะครับลูกค้า แคทยังเดิมอยู่นะครับเครื่องยังเดิมนะครับขี้โคลนขึ้นมาจากการทำงานของลูกค้าคนเก่าเลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหารถไถมือสองอยู่นะครับผมอยากได้รถไถไปใช้งานนะครับฝากด้วยนะครับผม งบประมาณน้อยงบประมาณเยอะนะครับคุยกันได้นะครับคันนี้นะครับวัยรุ่นรถไถนะครับอยากไปใช้งานนะเสียกล้าจัดให้เลยนะครับคันนี้นะ355,000 บาทนะเราเปลี่ยนถ่ายให้ด้วยแล้วก็ตรวจเช็คให้ด้วยนะครับคันนี้นะ355,000 บาทหรือว่าถ้าอยากตัดสดก็โทรมากิ้งกังมาได้ว่ามีงบประมาณเท่าไหร่นะครับคุยกันได้นะครับผมแล้วก็คันต่อไปนะครับนี่ L5018 นะครับ นี่ ทีเด็ดเลย5018แต่ว่าราคานะราคา 470,000 นะจะบอกให้นะ นี่นะ475,000นะครับนะ สภาพนี้ไปเลย ราคายังกับ47แรง ครับรถสวยๆลูกค้าเลยนะครับนี่475,000นี่ผมแถมผานใหม่ด้วยนะนี่เป็นผาน5นะครับผาน5ใหม่ยี่ห้อนาซานะครับ อันนี้ก็สวยเหมือนกันนะดูที่ท้ายนี่ท้ายเฟืองท้ายนี่ไม่มีรอยแกะเลยนะครับลูกค้า ครับ วัยรุ่นรถไถนะครับนะถ้าอยากได้รถไถนะครับแบบถูกๆนะครับถูกๆนะจัดเต็มเลยนะถูกๆนะครับผม50แรงในราคาในราคา47แรงนะครับ เนี่ย มีมาคันเดียวเลยตอนนี้นะครับนะ เพิ่งมาใหม่นะครับคันเดียวนะครับ50แรงราคานี้นะครับ เขาบอกด้วยว่าเครื่องเดิมนะครับตัวเดิมสีสันเดิมเลยนะครับใบมีดใบอะไรเดิมหมดเลยนะแต่ว่ามันตัวนี้มันไม่มีผานมาด้วยผมติดผานใหม่ให้เลยครับเป็นผาน5นาซานะครับ ลูกค้าท่านที่มองหารถอยู่นะครับผมไม่ผิดหวังเลยนะครับแต่ว่าถ้าช้าก็อดนะครับนะช้านี่อดเลยนะครับ ราคา50แรงนะครับเท่ากับราคา47แรงนะครับเนี่ย แต่ว่าลูกค้าได้50แรงไปใช้งานเลยนะครับถูกๆนะเดี๋ยวเสียกล้าจัดให้นะครับวันนี้นะเดี๋ยวเราจะมาลองให้ดูนะครับว่ามันทำงานเป็นยังไงหรือเปล่าราคา 475,000 เนี่ยมันจะทำงานได้หรือเปล่า มันจะมีจุดรั่วจุดซึมหรือเปล่านะหางยกขึ้นปกติหรือเปล่าใบมีดยกขึ้นปกติหรือเปล่านะครับเดี๋ยวจัดให้นะครับผมราคา 475,000 เครื่องกิ๊กเลยนะ เบิ้ลเครื่องช่วงหน่อยเบิ้ลเครื่องช่วงหน่อย มันจะมีเสียงเกียร์ คิดเลยครับนะ เดี๋ยวไถโชว์หน่อยสัก 3-4 รอบนะครับ ได้อยู่ด้วยไม่ได้นะ ดูระบบไฮดรอลิกนะครับยกหางนะไอ้มีดนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับใช้งานได้ปกตินะครับราคานี้นะ ลูกค้าที่ได้ไปนะครับผมว่าคุ้มนะครับตอนนี้นะ50แรงแต่ว่าราคาเท่ากับ47แรงนะครับ แล้วก็สภาพแบบนี้ด้วยนะครับลูกค้านะไม่ใช่รถลงล้อนะฮะรถไล่นะ แล้วเรายังติดฐานใหม่ด้วยนะครับลูกค้า ว่าลูกค้าท่านใดนะครับที่ อยากจะลองรถเองนะครับ ลูกค้าก็เข้ามาได้นะครับ ที่ร้านเรานะครับ ร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์นะครับ ลูกค้าอยู่ตั้งอยู่ที่อำเภอท่าโทจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมเรามีสถานที่ลูกค้าได้ลองรถเลยนะครับ ไม่ว่าจะดูรุ่นไหนหรือว่า อยากได้รุ่นไหนสนใจคันไหนไว้นะครับ ก็ถ้าอยากเข้ามาทดลองขับก็ได้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ไม่หนำใจนะครับ อยากทดลองขับเองก็ได้นะครับ ลูกค้านะเข้ามาทดลองที่ร้านได้นะครับหรือว่าให้เรารีวิวแบบนี้ให้ดูก็ได้นะครับ ทดลองขับแล้วนะครับ ตัวนี้นะลูกค้านะ475,000นะครับผมทั่วประเทศไทยนะครับ ลูกค้านะได้เป็น L50 นะครับ18นะครับลูกค้า ตัวนี้เอกสารพร้อมโอนเลยนะครับถ้าลูกค้าอยากให้เราโอนให้ก็เป็นชื่อลูกค้าด้วยก็ได้นะครับ บอกได้เลยนะว่า 50 แรงราคาเท่ากับ 47 แรงนะครับแล้วก็เครื่องดีหมดเลยนะครับ เครื่องนี่แบบกิ๊กเลย ก็เร็วเลยนะลูกค้านะตัวนี้ ราคาที่มาไม่บ่อยนะครับถ้าเป็นตัว50แรงนะครับสภาพนี้ด้วยแล้วก็เราแถมผ่านใหม่ให้ด้วยนะครับ สำหรับวัยรุ่นนะครับวัยรุ่นรถไถทุกคนนะครับถ้าอยากได้รถไถไปเพิ่มสักคันสองคันก็ปรึกษาเราได้นะครับสำหรับวันนี้ก็เสียก้าจัดให้นะครับคันนี้ 475,000 บาท50แรงนะครับลูกค้าติดต่อได้นะครับที่เบอร์เดี๋ยวให้ใส่ข้างล่างนะครับจำเบอร์ไม่ได้นะครับลูกค้าเดี๋ยวเราจะมารีวิวต่อคือตัว 47 แรงนะครับตัวนี้ก็ ได้ ตัวนี้ก็ได้ราคาที่ 355,000 บาทใช่ไหมครับเดี๋ยว ตัวนี้นะครับนี่นะ เดี๋ยวรีวิวการทำงานให้ดูนะครับตัวนี้แต่ถ้าอยากได้ดูรีวิวเพิ่มเติมก็สอบถามมาได้นะครับทางเพจเรานะครับ หรือว่าอยากให้ดูรถคันไหนเป็นพิเศษนะครับลูกค้าอยากได้40แรง50แรงคันอื่น ชั่วโมงน้อยๆครับจะได้รีวิวครับก็แจ้งมาได้นะครับหรือว่าคอมเมนต์มาได้นะครับลูกค้านะ ตัวนี้ก็มาใหม่นะครับตัวนี้มาใหม่เหมือนกัน ตัวนี้มาวันนี้เองนะครับวันนี้ตอนเช้านะครับรับจากบ้านลูกค้ามาเลยลูกค้าเขาใช้ขนเฟืองอยู่นะครับไปเอาเมื่อเช้านี่นะครับ ตัวนี้นะตัวนี้ก็เอกสารก็ครบหมดเหมือนกันนะครับ 355,000 บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่าเครื่องยนต์จะเป็นยังไงนะครับราคาแค่ 350,000นะครับลูกค้านะไม่ต้องทำอะไรมากมายไม่ต้องคิดอะไรมากมายครับ ออกมาให้ห้างนะครับ 800,000 กว่าบาทนะครับลูกค้านะ อันนี้รถน่าจะปี54นะครับเล่มยังไม่มาถึงนะครับตัวนี้ปี54เครื่องนะขนาดจะไม่ล้างนะครับสีนี่ยังสวยๆเลยนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากลูกค้าสภาพนี้ใช้งานได้มีผานให้ด้วยนะครับนะ ราคา 355,000 บาทครับเสียก้าจัดให้ครับผมจัดการ แถมจะส่งฟรีได้ลูกค้านะทุกประเทศนะครับ หรือว่าอยากได้ราคาไหนนะพ่อค้าหรือว่าลูกค้าอยากตัดสดไปนะครับบอกว่าไม่ต้องทำอะไรหรอกเสียก้าไม่ต้องทำอะไรแล้วอยากได้สภาพนี้ไปเลยราคาพอจะลดได้ไหมก็คุยกันได้นะครับลูกค้า โอ้คันนี้ไถดีกว่าคันเมื่อกี้นี่ รถแต่ละคันนะครับลูกค้าสภาพนี่แบบโอ้สุดยอดเลย สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับยังเสียดายเลยนะเนี่ยยังเสียดายนะลูกค้านะ ถ้าผมไม่มีผมเอาในราคาเนี่ย 355,000เนี่ยครับคุ้มมากๆเลยนะ คือใช้งานได้ปกติด้วยนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยออกใหม่นะผมเคยซื้อใหม่ ลูกค้าเคยซื้อใหม่นะครับก็รุ่นนี้นะลูกค้านะออกใหม่ออกห้างเลยก็น่าจะ 700,000 บาทครับ รวมดอกเบี้ยแล้วน่าจะ 800,000 เกือบ 900,000 ขายถูกนี้บางที ก็เสียดายนะครับลูกค้านะก็ขายถูกเกินไป ว่าสำหรับลูกค้านะครับที่ อยากได้รถไปใช้เนาะผมจัดให้เลยวันนี้ 355,000 บาท แล้วก็คุยกันได้ด้วยอยากได้ของแถมตัวไหนบ้างอยากได้โรตารี่เพิ่มหรือว่าให้เราเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมก็คุยกันได้นะครับลูกค้านะ
เรามาดูกันเลยนะคะ ทั้งสองคันนี้นะคะ ราคาถูกๆนะคะ วันนี้ เครื่องยนต์ดีเซลเหมือนกันนะคะสองคันนี้นะคะ ต่างกันเพียงแค่น้ำหนักเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ 47 แรงม้านะคะ ต่างกันแค่รุ่นปีนะคะ แล้วก็น้ำหนักนะคะ 47 DT นะคะ L4708 DT นะคะ แล้วก็ L5018 DT นะคะ ประสิทธิภาพการทำงานไม่ต่างกันนะคะ แต่ว่าราคาอาจจะต่างกันนิดนึงนะคะ ต่างกันที่รุ่นปีนะคะ แล้วก็แรงม้าด้วยนะคะ 50 แรงม้านะคะ ติดผานพรวนใบ 22 นิ้วของ NASA นะคะ ตัวนี้ ไถพรวนอาจไม่ค่อยลึกนะคะ เพราะว่าเป็นผานใบเล็กนะคะ แต่ว่าในราคานี้นะคะ 475,000 บาท ตัวนี้ได้ผานพรวน 5 ใหม่ตรานาซาใบ 22 นิ้วนะคะ เครื่องยนต์ 4 สูบ 2 เพลานะคะ อีกคันเป็น 47 แรงม้านะคะ แล้วก็อีกคันเป็น 50 แรงม้านะคะ ราคาถูกๆนะคะ แต่ว่าเลือกไม่ถูกเลยนะคะ ทั้งสองคัน คันนี้ก็ราคาเพียงแค่ 475,000 บาทนะคะ ขายตามสภาพนี้นะคะ ยังใช้งานได้อีกนานนะคะ ยังใช้งานได้ดีอยู่เลยนะคะ แล้วก็อีกคันนะคะ รุ่นนี้ 47 DT นะคะ รถปี 54 นะคะ ก็ยังใช้งานได้ดีนะคะ แล้วก็ยังใช้งานได้อีกหลายปีนะคะ นำมาจัดโปรโมชั่นพิเศษทั้งสองคันเลยนะคะ 47 แรงม้านะคะ 50 แรงม้านะคะ ในราคาถูกๆจนเลือกไม่ถูกนะคะ สองคันนี้ ลูกค้าที่สนใจให้รีบเลยนะคะ รีบโทรได้เลยนะคะ 0942640798 ค่ะ 0979691438 ค่ะ หรือว่าแวะเข้ามาทดลองขับที่ร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์นะคะ ตั้งอยู่ที่สามแยกไดโนเสาร์ตำบลกรุงเก่าอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ โทรสอบถามเส้นทางได้ที่ 0942640798 ค่ะ 0979691438 ค่ะ ลูกค้าอยากซื้อรถสวยพร้อมใช้งานนะคะ หรือว่าอยากซื้อตามสภาพไปแต่ยังใช้งานได้ดีนะคะ ที่นี่เลยนะคะ ร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์นะคะ ร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์นะคะจำหน่ายรถแทรกเตอร์มือสองทั้งเงินสดและเงินผ่อนนะคะ ทั้งรถใหม่แล้วก็รถมือสองนะคะ พร้อมจำหน่ายอุปกรณ์ต่อพ่วงมากมายหลายรายการนะคะ พร้อมจำหน่ายเป็นอะไหล่แท้จากคูโบต้านะคะ สนใจโทรสอบถามได้เลยนะคะ 0942640798 ค่ะ 0979691438 ค่ะ ร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์ยินดีรับใช้ลูกค้าทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ